วิธีการสั่งซื้อสินค้าผ่านคอมพิวเตอร์ อันดับแรกต้องติดตั้งเครื่องมือช่วยสั่งซื้อก่อน ให้ลูกค้าเข้าไปที่เว็บ chipothai ดอท คอม โดยกดไปที่เครื่องมือช่วยสั่งซื้อในแถบเมนูด้านบนค่ะ และต้องใช้ Google Chrome เท่านั้นนะคะ เมื่อลูกค้ากดเรียบร้อยจะได้หน้าตาแบบนี้ เพิ่มเครื่องมือได้เลยค่ะ และคลิกเพิ่มส่วนขยายค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อลูกค้าเข้าเว็บจีน หกแปดแปด เถาเป่าหรือ Tmall ก็จะมีหน้าตาเครื่องมือ Chipo ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็จะแปลงราคาไทยให้อัตโนมัตินะคะ ทีนี้ลูกค้าก็เลือกจำนวนคุณสมบัติของสินค้าให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกดสั่งซื้อ Chipo ในปุ่มสีชมพูด้านล่างนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการสั่งซื้อสินค้าอย่างอื่นต่อเนี่ย ให้กดสั่งซื้อสินค้าต่อได้เลย แต่ถ้าลูกค้าอยากเข้าดูสินค้าในตะกร้าก็กดดูตะกร้าสินค้าค่ะ